จ้าชาย แทนที่จะอยู่กับแม่มดที่น่ากลัวนั่น อยู่กับฉัน แม่มด งั้นเหรอครับ แต่ข้าไม่เคยรู้สึกว่าเจ้าหญิงรูบี้น่ากลัวเลยนะครับ เออ เนื่องจากข้าก็มีพี่ชายที่อายุมากกว่าข้าสามปีอยู่ด้วย ข้าเข้าใจนะครับว่าทำไมเจ้าหญิงถึงรู้สึกว่าถูกพี่สาวข่มขู่ ตอนที่ข้ายังเป็นเด็กอยู่ พี่ชายของข้าก็เผด็จการเหมือนกันนะครับ นั่นสินะคะ ท่านช่วยบอกข้าเกี่ยวกับเรื่องพี่สาวของท่านหน่อยได้ไหมครับ ข้าอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหญิงรูบี้ เนื่องจากเจ้าหญิงเป็นคนที่สำคัญสำหรับท่าน เออ ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยไหมครับ ค่ะ เจ้าชายหลุย เขาไม่ได้กลัวแม่มด และไม่ได้ดูถูกเรา ไม่เหมือนกับเจ้าชายคนอื่นๆ ที่เคยพบเจอในชาติก่อนของฉัน พลังแห่งความรัก พวกเขาต้องการเพียงพลังอำนาจเท่านั้น หากนั่นเป็นหนทางแห่งความรักของพวกเขา ฉันก็คงไม่มีทางเลือกที่จะต้องกำจัดพวกเขาออกไป แต่ฉันมีแรงจูงใจของฉันเองด้วย ฉันเป็นแม่มดผู้ชั่วร้าย แม่มดที่ควบคุมผู้อื่นด้วยเวทมนต์นับตั้งแต่ฉันเกิดใหม่ ฉันก็อยากเป็นผู้หญิงที่คู่ควรกับเขา เจ้าหญิงรูบี้ ขออนุญาตค่ะ เข้ามา ฉันจะรายงานให้ท่านพ่อทราบเรื่องที่ท่านพี่ไม่ยอมรักษาตัวเอง เพราะผู้ดูแลของท่านพี่ไม่มีความสามารถเพียงพอ นนั่น อ้าข้าขออภัยค่ะชะชะชาชาข้าไม่เป็นไร ดูเหมือนเด็กคนนี้จะกลัวฉัน เจ้าช่วยนำยามาให้ข้าได้ไหม เจ้าหญิงรูบี้ ได้ยินว่าท่านไม่สบายเหรอครับ เอ่อ เอ่อ คือ คือ ดี ข้าพักผ่อนอยู่บนเตียง จากนั้นฉันก็ทำชาหกโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ เอ่อ ท่านลวกตัวเองหรือเปล่าครับ ท่านพี่ โอ้ พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นกับมือของท่านพี่กัน อาเจ้าชายหลุย อยู่ที่นี่เองเหมือนกันเหรอคะ ท่านพี่ของข้ามักจะอ่านหนังสือเวทมนต์ดำอันน่ากลัวน่าสยดสยองในเวลาประมาณนี้นะคะ ข้าคิดว่าท่านพี่จะอยู่คนเดียว อ่ะ ข้าขอโทษนะคะ ข้าควรจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับแท้ๆ หนังสือมนต์ดำเหรอ นั่น เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่แบบนั้นนะ เจ้าหญิงรูบี้ ดูเหมือนท่านจะรักการอ่านหนังสือมากเลยสินะครับ ข้าต้องขอโทษด้วยที่มามือเปล่านะครับ ครั้งต่อไปข้าจะนำหนังสือที่น่าสนใจมาให้ท่านอ่านนะครับ ข้ารู้สึกกังวลว่าท่านรู้สึกไม่สบายและไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนนาน ดังนั้นวันนี้ข้าขอตัวก่อนนะครับ อ๋อ เจ้าชายหลุย โปรดรอสักครู่ค่ะ เจ้าชายหลุย เขาเป็นคนใจดีมาก ทั้งพูดคุยกับเจ้าชาย โกหกสาวใช้ มันยุ่งไปหมด ดูเหมือนว่าแอนต้องการเป็นตัวร้าย เวทมนต์ เจ้าหญิงรูบี้เป็นแม่มดจริงๆ <sighs> ไม่ว่าฉันจะใช้เวทมนต์หรือไม่ก็ตาม พวกเขาก็ยังคงเรียกฉันว่าแม่มด อ่า แมว น่ารักจัง อุ๊ย อ้า เจ้าหญิงรูบี้ได้รับบาดเจ็บอีกแล้ว ไม่นะ ลูกแมวตัวน้อยของผมอยู่ที่นี่เองเหรอ เจ้าหญิงรูบี้ เจ้าชายเคิร์ต